หน่วยการเรียนรู้ที่ หนึ่ง ภาษาวรรณศิลป์ในวรรณคดีไทย หนึ่ง นิยามของภาษาวรรณศิลป์ ภาษาวรรณศิลป์คือลักษณะทางศิลปะอันเกิดขึ้นจากการสร้างสรรค์ทางภาษาในวรรณกรรม สอง ภาษาวรรณศิลป์ที่สัมพันธ์กับลักษณะของภาษาไทย สองจุดหนึ่ง วรรณศิลป์อันเกิดจากการเป็นภาษาคำโดด การสรรคำ คือ การเลือกใช้คำเพื่อสร้างอารมณ์สะเทือนใจ ได้แก่ การเล่นคำและการซ้ำคำ สองจุดสอง วรรณศิลป์อันเกิดจากการมีระดับเสียงวรรณยุกต์ วรรณยุกต์กำหนดความหมายของคำให้แตกต่างกัน และช่วยสร้างเสียงเสนาะอันเกิดจากท่วงทำนองสูงต่ำในการออกเสียง สาม ภาษาวรรณศิลป์ที่สัมพันธ์กับวัฒนธรรมการใช้ภาษาไทย สามจุดหนึ่ง การใช้เสียงสัมผัสคล้องจอง สัมผัสสระ คือ คำที่มีเสียงสระเสียงเดียวกัน หรือมีเสียงสระและตัวสะกดในมาตราเดียวกัน สัมผัสพยัญชนะ คือ คำที่มีเสียงพยัญชนะต้นเสียงเดียวกัน สามจุดสอง การใช้คำพ้อง การเล่นคำพ้องรูป คือ คำที่มีรูปเขียนเหมือนกันแต่ออกเสียงต่างกัน การเล่นคำพ้องเสียง คือ คำที่เขียนต่างกันแต่ออกเสียงเหมือนกัน การหลากคำ คือ การใช้คำที่มีความหมายเดียวกัน สามจุดสาม การใช้ความเปรียบ ภาพพจน์ คือ ถ้อยคำที่ทำให้เกิดภาพและจินตนาการ อุปมา การเปรียบสิ่งหนึ่งว่าเหมือนอีกสิ่งหนึ่ง อุปลักษณ์ การเปรียบสิ่งหนึ่งเป็นอีกสิ่งหนึ่ง อติพจน์ การกล่าวเกินจริง บุคคลวัตหรือบุคลาธิฐาน ทำให้สิ่งที่ไม่มีชีวิตแสดงกิริยาอาการเหมือนสิ่งมีชีวิต สัมพจนัย การอ้างถึงสิ่งอื่นซึ่งเป็นส่วนประกอบ นามนัย การใช้คำหรือวลีซึ่งเป็นลักษณะบางส่วนของสิ่งหนึ่งแทนสิ่งหนึ่ง ปฏิภาค การกล่าวถึงสิ่งที่ขัดแย้งกัน สัทพจน์ การเลียนเสียงธรรมชาติ สัญลักษณ์ การกล่าวถึงสิ่งอื่นที่มีลักษณะร่วมกับสิ่งที่ต้องการกล่าวถึง แทนการกล่าวถึงสิ่งนั้นโดยตรง สามจุดสี่ ลีลาการประพันธ์ คือ สำนวนภาษาอันถูกกำหนดจากแนวทางการประพันธ์ว่าต้องการสื่อสารเนื้อหาเพื่อนำไปสู่อารมณ์ใด ลีลาการประพันธ์มีสี่ประการ คือ สวรจนี บทชมโฉม นารีปราโมทย์ บทเกี้ยวพาราสี ฮิโรธวาทัง บทโกรธ สัลปังคพิสัย บทโศก สี่ ภาษาวรรณศิลป์ในวรรณคดีไทย สี่จุดหนึ่ง รสวรรณคดี คือ อารมณ์ความรู้สึกที่ได้รับจากการอ่านวรรณคดี มีเก้ารสได้แก่ สริงคารรส รสแห่งความรัก หาสยรส รสแห่งความตลกขบขัน กรุณารส รสแห่งความสงสารเห็นใจ เราทรรส รสแห่งความโกรธเกรี้ยว พยานกรส รสแห่งความน่ากลัว วีรรส รสแห่งความฮึกเหิมกล้าหาญ พิพัสรส รสแห่งความน่ารังเกียจ อัพภูตรส รสแห่งความประหลาดใจ สันตรส รสของความสงบ สี่จุดสอง โวหาร คือ วิธีการนำเสนอเนื้อความเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของผู้แต่ง สามารถจำแนกประเภทได้ดังนี้ โวหารเพื่อการอธิบายความอย่างตรงไปตรงมา โวหารเพื่อการโน้มน้าวใจ โวหารเพื่อเปรียบเทียบเชื่อมโยงกับสิ่งอื่นๆ โวหารเพื่อสร้างอารมณ์สะเทือนใจ